สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาหาค่า sin 30 องศาบวกกับ cos 60 องศาบวกกับ cosec 30 องศา แล้วก็บวกกับ sec 60 องศานะคะ จากโจทย์เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นมุม 30 60 แบบนี้นะคะ ถ้าใครนะคะได้รู้วิธีการหาค่า sin cos tan โดยใช้มือไปนะคะ ก็ใช้มือไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาดูยึดตาม รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ มันจะเร็วกว่านะคะ ข้อนี้เนี่ยหาได้3แบบด้วยกันนะคะ ก็แบบแรกก็คือใช้มือนะคะ มือที่เราได้เรียนไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วิธีนี้ก็จะง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วยนะคะ แบบที่2ก็คือหาโดยวาดตารางนะคะ ถ้าใครจำวิธีการใช้มือไม่ได้ก็วาดตารางเอานะคะ แบบที่3ก็คือแบบดูเนี่ยแหละค่ะ ดูสามเหลี่ยมเนี่ย ก็ จะดูตามโจทย์เขาให้มาเลยนะ แต่ตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่า มันจะต้องเกี่ยวกับปีทาโกรัสด้วยนะคะ เพราะว่า โจทย์เขาไม่ได้ให้มาทุกมุม หรือว่าไม่ได้ให้ความยาวของด้านมาทุกด้านด้วยนะคะ เราต้องมาหาเอง ก็แนะนำไปเลยว่าให้ใช้แบบมือนะ เวลาทำข้อสอบถ้าเห็นว่าเป็นมุม 30 60 แบบเนี้ยนะคะ หรือว่ามุม 45 นะคะ ใช้มือไปได้เลย แต่วันนี้นะพี่จะมาแชร์วิธีการโดยดูจาก ภาพสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เพราะว่า เผื่อมันเป็นมุมอื่นๆที่ไม่ใช่มุม 30 60 เนี่ย เราจะได้หาได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นมุม 37 53 อะไรเงี้ย หรือเป็นมุมอื่นๆน่ะที่มันไม่ใช่มุมที่มัน ใช้มือได้นะคะ ถ้าดูจากโจทย์นี้นะคะ เขาให้เรามาเนี่ย เราก็จะต้องมาหาตัวนี้ก่อนเลยป่ะ มันเป็นความสูงของมุมฉากที่เราไม่รู้ ว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องมาหาจากปีทาโกรัส โดยการ นี่ค่ะ a ทั้งหมด a กำลังสองเท่ากับ b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสอง คุ้นๆไหมคะ a เนี่ยก็คือด้านที่ยาวที่สุดนะคะ เพราะว่า2ตัวบวกกันได้ a ใช่ไหมคะ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือ2นะคะ ก็เป็น2กำลังสองเท่ากับ square root 3ยกกำลังสองบวกกับ c ก็คือตัว h ที่เรายังไม่รู้นะคะ เราต้องการหา2ยกกำลังสองเท่ากับ4ค่ะ square root 3ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ3บวกกับ h ยกกำลังสอง h ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ4ลบ3เท่ากับ1ค่ะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้1บ้าง ก็คือลบ1กับ1นั่นเอง แต่ว่าข้อนี้นะคะ h จะต้องเป็นบวกนะ เพราะว่ามันเป็นความสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ย h จะเท่ากับ1นะคะ ไม่เท่ากับลบ1นะคะ ข้อนี้ ก็จะได้แล้วค่ะ h เท่ากับ1เอาไปคิดในโจทย์ได้แล้ว ต่อมา ในมุมนี้ค่ะ มันมีมุม 60 ด้วยใช่ไหมโจทย์อะ มุม 60 ตรงไหนคะ นี่ตรงนี้ 60 องศา ทำไมถึงเป็น 60 เพราะว่ามุมสามเหลี่ยมเนี่ย บวกกันนะคะ มุมทุกมุมบวกกันเนี่ย มุม A บวก มุม B บวกมุม C เนี่ย จะต้องได้ 180 องศานะคะ อันนี้ 30 อันนี้ 6 9 90 60 บวกกันเนี่ย ได้ 180 องศาพอดี โจทย์เขาไม่ได้บอกมา แต่เราต้องรู้เองนะว่า เหลือมุม 60 อยู่ตรงนี้นะคะ เราได้หมดแล้วนะคะ ที่โจทย์เขาไม่ได้ให้มา เราก็มาหาค่าได้แล้วค่ะ เอ้ย มาหาค่าได้แล้ว sin 30 นะคะ จำได้ไหมว่า sin cos tan เนี่ย ถ้าหาจากมุมอะท่องยังไง นะคะ วันนี้เรามาท่องกันนะ หลายคนคงเรียนมาแล้วนะคะ หรือว่าหลายคนไม่ได้เรียนก็มาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ sin เวลาพี่ท่องนะ พี่ท่อง sin cos tan sin ก็แบบ ข้าม ฉาก cos ก็ชิด ฉาก tan ก็ ข้าม ชิด แบบนี้ค่ะ ข้ามหมายความว่าตรงข้ามมุม จุดๆๆ ในที่นี้ก็คือตรงข้ามมุม 30 ฉากหมายความว่าตรงข้ามมุมฉากก็คือตรงข้ามมุมเนี่ย ตรงข้ามมุม 90 เนี่ย ในที่นี้ก็คือ 2 นั่นเองนะคะ ในภาพนี้ ชิด ชิดก็คือตรง เป็นมุมที่ชิดกับมุม จุดๆๆ อย่างเช่น cos 60 เนี่ย ก็ต้อง ชิดกับมุม 60 องศา ในที่นี้ก็คือ 1 นั่นเอง แบบนี้ค่ะ tan ก็คือข้ามชิดก็คือ เอา sin มาหาร cos นั่นเองนะคะ ก็คือ ตรงข้ามมุมหารด้วย ชิดมุม แบบนี้ค่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า เดี๋ยวก็จะเข้าใจนะคะ เรามาทำโจทย์ แต่ว่าเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะคะ เพราะว่าโจทย์มันมี cosec sec ด้วยใช่ไหม sin cos tan เนี่ย ตัวที่มันตรงข้ามของเขาเนี่ยก็คืออะไรคะ cosec ตรงข้ามกับ sin นะคะ cos เนี่ยตรงข้ามกับ sec แล้วก็ tan ตรงข้ามกับ cot ตรงข้ามหมายความว่ายังไง sin เนี่ยเขาข้ามฉาก cosec มันก็เลยกลายเป็น ฉากหารข้าม sec มันตรงข้ามกับ cos เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นฉากหารชิด cot เนี่ยก็เลยกลายเป็นชิดหารข้าม เป็นยังไงบ้างคะ ดูยุ่งๆเยอะๆไหม <laughs> แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เองนะคะ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะ มาเริ่มเลยดีกว่านะคะ พอเราได้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว เข้าใจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ sin 30 องศา sin ก็คือข้ามฉากยึดมุม 30 นะคะ โจทย์บอก 30 ยึดมุม 30 ข้ามตรงข้ามมุม 30 ก็คือ 1 ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือ 2 ได้แล้วค่ะ ง่ายไหม ต่อมาบวกกับ cos 60 cos ก็คือชิดฉากยึดมุม 60 ชิดมุม 60 ก็คือ 1 หารด้วยฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากก็คือ 2 บวกกับ cosec 30 องศา cosec เนี่ยก็คือ ตรงข้ามกับ sin ก็กลายเป็นฉากหารข้าม ฉากยึดมุม 30 ฉากก็คือ 2 ข้ามก็คือ 1แล้วก็บวกกับ sec 60 องศา sec ตรงข้ามกับ cos นะคะ sec ก็คือฉากหารชิด ยึดมุม 60 องศา ฉากก็คือ 2 หารด้วยชิด ชิดมุม 60 ก็คือ 1 ได้แล้วค่ะ ก็จะได้เป็น1ส่วน2บวก1ส่วน2เป็น 1 1บวก2เป็น 3 3บวก2เป็น 5 ข้อนี้ตอบ 5 ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็พอได้อยู่ใช่ไหมคะ ข้อนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งที่พี่จะแนะนำนะคะ ก็อย่างแรกเลย ถ้าโจทย์เนี่ยเขาให้มาแบบเห็นเป็น 30 องศา 60 องศา 45 องศา แนะนำว่าให้ใช้มือในการหา นะคะ ไปเรียนวิธีการใช้มือนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับใครที่ไม่ถนัดก็ไปวาดตาราง สำหรับใครที่ไม่ถนัดอีกก็มาแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แต่ว่าวิธีการดูสามเหลี่ยมเนี่ยเราต้องมาหาอย่างเช่นความสูงหรือว่าด้านชิดมุมอะไรต่างๆที่โจทย์เขาไม่ได้ให้มาเนี่ยเราต้องมาหาเองโดยใช้พีทาโกรัส ซึ่งที่เราต้องรู้ก็คือนี่ค่ะ นี่เลย ก็คือ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองเนี่ยต้องรู้ โดยที่ a เนี่ยเป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ก็มาแก้สมการแล้วก็จะได้ค่าที่โจทย์เขาไม่ได้ให้มาในที่นี้ข้อนี้ก็คือความสูงนะคะ ก็คือด้วยค่า h แล้ว ในที่นี้ สิ่งที่เราต้องรู้อย่างต่อไปก็คือมุมสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ มุมสามมุมบวกกันเนี่ยต้องได้ 180 องศา เหมือนข้อนี้เขาไม่ได้ 60 มุม ไม่ได้ให้มุม 60 มา เราก็ต้องรู้เองว่า มันเหลือเท่าไหร่นะคะ 30 บวก 90 ก็เหลืออีก 60 ได้ 180 และสิ่งที่เราต้องรู้มาอีกก็คือนี่ค่ะ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด แล้วก็ sin ตรงข้ามกับ cosec cos ตรงข้ามกับ sec tan ตรงข้ามกับ cot เวลาที่ท่องเนี่ยพี่ก็จะท่องว่า sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด แล้วก็ sin cos tan cosec sec cot เนี่ย อันนี้คือ พอเราท่องมันก็จะจำได้ไปเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่นะคะ ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ